สวัสดีครับ FC ของสถาปนิก songporn วันนี้ก็เรียกร้องกันเข้ามามากมายนะครับ ว่าอยากจะเห็นสถาปนิก songporn มาซื้อกาแฟดื่มกาแฟให้ดูอีกนะครับ ก็จะเลยทำตามใจ FC นะครับผม ก็ ซื้อกาแฟร้านเดิมนะครับ ร้านที่ ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ ที่จตุจักรนะครับที่ร้านนี้นะครับผม ก็กาแฟก็ ไม่แพงครับกาแฟก็เป็นปกติแต่ว่า ราคาทั่วไปนะครับแก้ว25 บาทแต่เมื่อมันอยู่ในมือของชาวชุมพรแล้วเนี่ยมันจะมีค่า มี value อยู่ที่ 1,000 บาทอัพขึ้นไปครับ มันขึ้นอยู่กับไม้แขวน คนที่ ดูดีแล้วก็ดู น่ารักดูเท่ดู smart นะครับ ดื่มกาแฟ ยี่ห้อไหนแก้วไหนร้านไหนมันก็ดูดีทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าคน ขึ้นอยู่ไม้แขวนอย่างที่บอกนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามด้วยครับเอาแล้วใครที่อยากจะ ดื่มกาแฟสดฟรีนะก็ส่งคลิปมานะครับแล้วชุมพรจะทำการโอนเงินให้โดยด่วนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับกดเลยนะกดซี่